กลับมาพบกับ Kerng Channel อีกแล้วนะคะ อี พี นี้เป็นตราบแผ่นดินกลบหน้า อี พี ที่ ห้าสิบ ค่ะ เชิญรับฟังได้เลยนะคะ วิทยุระหว่างฐานหน้ากับกองกำลัง หรือแม้ค่ายใหญ่ พยายามติดต่อกันให้น้อยที่สุด เนื่องจากระหว่างการปะทะ เชื่อแน่ได้ว่า ทางค่ายทหารกับทางลูกซึก ต้องวิทยุติดต่อกัน และทางทหารต้องพยายามจับคลื่นวิทยุฝ่ายนาคา ฝ่ายทหารมียุทโธปกรณ์ดีกว่า น่าจะทำอย่างนั้นได้ การติดต่อจะใช้เฉพาะความสำคัญยิ่ง ทางค่ายใหญ่ของฝ่ายนาคา ได้คำตอบแล้วว่า นายยิ่งปลอดภัย รายละเอียดไม่ต้องพูดถึง ส่วนการปะทะน่าจะยืดเยื้อ แต่คงไม่หนักหนา เพราะไม่มีวิทยุติดต่อ ขอกองกำลังช่วยเหลือ เอสาวรีทำได้อย่างดีที่สุดคือ เช็ดตัวด้วยน้ำร้อน แล้วสวมชุดเก่า อาหารคือผักกับพริกใส่กระบอกเผา หลามรวมกัน กินกับข้าวที่หลามในกระบอกเช่นกัน เธอกินได้จนผู้ที่นำมาให้ยิ้มยินดี เอสาวรีถึงขั้นบอกได้ว่า กินดีอร่อย จะไม่กินดีอย่างไร เพราะกี่มื้อแล้วที่อด ได้แต่เคี้ยวใบชากินทั้งกาก และกลืนน้ำลายต่างน้ำ ฝ่ายที่ปะทะกัน คงไม่ได้กินข้าวกินปลาแน่นอน คนบนฐานหน้าเงียบขรึม คนเจ็บได้รับการพยาบาล จากฝ่ายที่ทำหน้าที่สนามได้ดียิ่ง จนเอสาวรีเองก็ยังพอใจ จะไม่มีใครเสียชีวิตอีก แม้การเดินทาง จะทำให้อาการทรุดลงในบางคน คนเผ่านี้อดทนอย่างน่าพิศวง เมื่อเอสาวรีกลับมานอนที่ถ้ำ ยังไม่มีข่าวคราวใดๆจากกองกำลัง หญิงสาวนอนหลับๆตื่นๆ ทุกระยะแห่งหัวใจเต้น คือนอเก้น นอเก้น ถึงเธอจะรู้ฝีมือของคนอันเป็นที่ห่วงใย หากเธอก็ยังพะวง เอสาวรีหลับได้นิดเดียว ขณะลืมตาปากถ้ำยังมืด ภายนอกมีเสียงหยดน้ำค้างต้องพื้นหิน ลมหนาวพลูเป็นระยะ ชุดหนาที่สวมช่วยได้บ้าง ยามหลับทำให้ลืม พอลืมตาก็กังวล ป่านนี้แล้วจะเป็นเช่นไร เธอลุกออกจากถ้ำ ภายนอกหนาวเย็น จนต้องกอดอกก้มหน้า ฝ่าลมบาดผิว ตรงไปยังห้องวิทยุ คนที่นั่นน่าจะไม่ได้หลับได้นอน คอยแต่วิทยุ เมื่อเธอเดินเข้าไป คนเกาะติดกับวิทยุหันมา แล้วส่ายหน้า แปลได้ว่า ยังไม่มีข่าว ใครคนหนึ่งส่งถ้วยน้ำชาร้อนๆให้ อีกคนเลื่อนเก้าอี้สามขา ต่อจากไม้หยาบๆให้นั่ง เธอลงนั่งกิ้นหนิงเงียบๆ น้ำชาร้อนช่วยให้ความเย็นคลายลง เธอยื่นถ้วยขอน้ำชาเป็นครั้งที่สอง เมื่อพนักงานวิทยุผงกตัวรวดเร็ว กำลังกลับ ข่าวสั้นแค่นั้น ทว่าคนทั้งถ้ำไชโยโห่ร้อง เพราะแปลได้ว่ามีชัยชนะ เอสาวรีกำถ้วยชาดินเผา คงแรงไปกระมัง ถ้วยหยาบๆน่าจะร้าว เพราะน้ำชาอุ่นๆ ไหลลงตามง่ามนิ้ว กลับ นอเก้นกลับมาหาเธอ คนปลาบปลื้มไม่เคยคิดว่าตนจะอ่อนแอได้ถึงปานนั้น เพราะฝ้าน้ำตากลบตา ในความพองโตแห่งหัวใจ คำถามผุดซ้อนขึ้นมา จะต้องคอยอย่างนี้อีกกี่ครั้ง หัวใจที่กระตุกวาบคือ แล้วถ้า โอ้ ไม่ อย่าคิด อย่ามีคำท่า ทว่าเธอเคยเห็นกองหินแล้ว ทั้งที่นี่และบนเทือกนาคา ความจริงความสูญเสียมีทั้งสองฝ่าย ทำอย่างไรจะหยุดการฆ่าและถูกฆ่า คำถามร้อนรน เธอจะต้องหาคำตอบให้ได้ ถึงตอนนี้ยัง หากต้องมีคำตอบแน่นอน เธอจะไม่นั่งคอย นอนหลับตาไม่สนิท เมื่อผู้จ้ายของเธอเดินออกสู่สงคราม สงครามเพื่อผลประโยชน์ รสขื่นมิใช่จากใบชา แต่ขื่นขมด้วยข้อเท็จจริงที่วิ่งขึ้นมา ผู้คนมากมายล้มลง น้ำตาร่วงหล่นประมวลมากเท่ามหาสมุทร ใครได้อะไร คำตอบต้องมี ต้องทำให้ได้ แต่ตอนนี้รอไว้ก่อน รอให้ผู้จ้ายของเธอกลับมา เหมือนเหมือนเขาเรียกเธอผู้หญิงของเขา ผู้หญิงที่ตราบแผ่นดินกลบหน้า เขาจะไม่เปลี่ยนแปลง เอสวรีลุกจากถ้ำใหญ่ แม้ภายนอกจะมืดหนาวเย็น ทว่าเหล่าดาราวาวาบวาม เธอเดินฝ่าลมหนาว ลงตามทางเล็กๆไปคนเดียว ไปคอยรับคนที่กำชัยชนะมาฝากเธอ ชัยชนะร่วมกัน เธอเป็นผู้หญิงนาคา ลมเย็นพลูผ่าน อายน่าจะวิ่งลงนำไปก่อน อามจะอยู่หลังเธอก้าวหนึ่งเสมอ การถือผีดีอย่างนี้ คนที่เรารักไม่เคยสูญหาย บนภูอันมีต้นไม้หนาทึบทำให้มืด ถึงบางตอนจะพอมีแสงขาวหลัว ทอลงมาบ้าง แต่ทางเดินอันคดเคี้ยว ซอกซอนระหว่างก้อนหินใหญ่ เพื่อหลบการตรวจทางอากาศของพวกลูกซึก มักอยู่ในเงามืด ต้นไม้สูงที่ทอกิ่งก้านประสานกัน มีทั้งเฟิร์นและมบหญ้าเทื้อ ดอกไม้ป่า เกาะเต็ม แสงจากเบื้องบนจึงผ่านลงมาน้อยกว่าน้อย แต่ก็ยังชื้น จนความเย็นเสียดกระดูก ความหนาวภายนอกมิสามารถกลบความอุ่นที่แตะแต้มไว้ในหัวใจ นอเก้นกำลังคืนมา มือกำกอดอกไว้ เตือนให้ความตั้งใจมุ่งมั่น เธอต้องทำ เธอต้องกำนอเก้นไว้แน่นๆ ขืนรบต่อไป อาจจะมีสักวัน จะไม่ใช่ออกไปฆ่า แต่จะถูกฆ่า ระหว่างทางเคยมีการรักษาการเข้มงวด ตอนนี้ไม่มีสัญญาณถามรหัสผ่าน ที่มักจะใช้เสียงนกและเสียงสัตว์ต่างๆ ทั้งฝ่ายถามและฝ่ายตอบ ความเงียบไม่ได้เกิดเพราะความหละหลวม แต่แปลว่ากองกำลังส่วนใหญ่ถูกถอนไปปฏิบัติงาน กองรักษาการน่าจะเหลือจุดเดียว ที่ต้นทางเชิงภูโน่น นายยิ่งแห่งไร่ชา กลายเป็นผู้ยิ่งของเผ่านาคา ที่สามารถเรียนรู้ยุทธวิธีรวดเร็ว เธอชะงักเมื่อมีกรวดกระทบหินก้อนใหญ่ดังแกลก ถ้าเป็นเวลากลางวันอาจจะเกิดเพราะกระรอกกระแตที่วิ่งพล่าน ในยามที่ยังมืดมิด น่าจะเป็นเสียงเกิดจากสัตว์และนกกลางคืน หากอย่างไรก็ต้องระมัดระวังไว้ก่อน เอสวรีถอยวูบเข้าซอกก้อนหินใหญ่ แล้วก็รู้ว่าผิดถนัด เพราะเธอถลำเข้าสู่อ้อมแขนที่รัดแน่น และพอจะอ้าปากร้อง มือใหญ่ก็ตะปบมิด ไม่มีเสียละที่เธอจะไม่ต่อสู้ เอสวรีงอตัวลง เมื่อใช้ศอกกระแทกคนที่เข้าประชิด และคนโอบไว้มันก็คงรู้ พอเธองอตัวลง ฝ่ายนั้นก็ย่อตัวงอตามเพื่อรักษาระยะห่างไว้ เก่ง เสียงเสียงชมชัดเจน ระคนเสียงหัวเราะ อีกครั้งที่หญิงสาวชะงัก ชั่วครู่หัวใจก็ปอง พองโต นอเก้น พอเธอจะพลิกตัว ฝ่ายนั้นก็รัดไว้ คางกดอยู่บนศีรษะ นอเก้น เธอได้แต่เรียกชื่อ เพราะแม้แต่สองแขนก็ถูกรัดแน่น คืด คิดถึงรีบรุดมาก่อน เสียงหนักลงคอลึก บอกถึงก้นบึ้งแห่งหัวใจ ก่อนไล่เลียงต่อ ลงมาทำไม คำถามไม่ต้องอำพรางตนเองอีกแล้ว แต่พอพูดเร็วเข้า ก็อดใช้สำเนียงเดิมไม่ได้ เดิกรัดติง หมอกเหมยตกลุ่ม ยังกลางคืน น้ำเหมยยังตกอยู่เลย คนถูกรัดไว้หัวเราะ เข้าใจคำเสนาะหัวใจในครานี้ เพราะน้ำเสียงหนุ่งหนิงที่เคยได้ยิน อามกับเมนาสนทนากันรวดเร็ว สำเนียงสูงสูงต่ำต่ำราวดนตรี ใครจะคิด คนตัวโตราวท่อนสูงหนัก ยามใช้ภาษาพื้นเมือง จะออกสำเนียงไพเราะเช่นกัน บนโน้น บ้านใกล้ตะวัน อกร้อนอกไหม้ คำตอบเลียนสำเนียงหนุ่งหนิงได้เกือบดี วงแขนราวปลอกเหล็กคลาย ค่อยจับร่างบาง หมุนกลับมาเผชิญหน้า คนตัวโตอยู่ในชุดสีมืด ท่ามกลางแสงสลัว ใบหน้ายังมีทั้งสีแต้มพลางและหนวดเครา หากที่ทำให้คนกวาดตาสำรวจตรวจตราอุทาน อุ๊ย คือผ้าผืนยาวพันหัวไหล่ พอกไว้หนา ไม่ต้องถามก็รู้ ได้รับบาดเจ็บมาจากการรบ เป็นยังไงบ้าง ไม่เท่าไร หากอีกฝ่ายไม่ฟังเสียง ขึ้นไปข้างบน ขอดูแผลก่อน คนถูกลากข้อมือรั้งไว้ อุ่นอก ใจอุ่นดีกว่า อย่ามารั้งเรือ เสียงแวดกลับมาเป็นนายยิ่ง ภัยเดี๋ยวนี้ คนถูกลากถูลู่ถูกังหัวเราะหึหึ เมื่อนางแพงอยู่ในอก ทำให้อุ่นอก ทว่าตอนนี้ใจอุ่น เนื่องจากเธอแสดงชัด เธอเป็นผู้หญิงของเขา ผู้จ้าย นอกเฮือน ให้อาจให้หาญปานใด ในเฮือน ต้องยอมตามใจนางรอมแพง สตรีอันเป็นที่รัก ลานข้างบนสว่าง ด้วยแสงตะวันฉาย สัญญาณจากฝ่ายรักษาการ ดังส่งขึ้นมาแล้ว เพราะฝ่ายกองกำลังที่เหลือ ทยอยกันออกมาจากถ้ำ ยกเว้นพนักงานวิทยุ กระนั้น ทุกคนยังแฝงตามแนวไม้ ระมัดระวังตัวเป็นอันดี ถ้าหนอเก้นกลับ แปลว่า กำชยะมาด้วย ฝ่ายย่อยยับยิ่งเครียดแค้น หนอเก้นสั่งการรัวเร็ว ทว่าเอสาวรีเริ่มเคยคุ้นกับสำเนียงเผ่านาคา ย่อมจับความได้ ฐานหน้าจะต้องทิ้งฐาน การเคลื่อนย้ายจะกระทำรวดเร็วที่สุด คนรับคำสั่งพลูหายในพริบตา เอสาวรีกดให้นาเคนนั่งลงบนแคร่โคนไม้ คลี่ผ้าออกโดยไม่สนใจอะไรทั้งสิ้น เลือดที่แห้งกรังแล้วเริ่มซึมออกมาอีก รอยฉีกของเสื้อบอกวิถีกระสุน คนถูกยิงบอกสั้นๆ ฝังใน เราคงทำอะไรตอนนี้ไม่ได้ กลับไปถึงฐานใหญ่ค่อยจัดการ คนพูดทำราวแยกส่วนของร่างกายออกจากความรู้สึกได้ เอสวรีมือสั่น ทำความสะอาดเปลี่ยนผ้าพันแผลไว้ก่อน เธอดีใจที่เสียงของเธอยังมั่นคง มิได้สั่นเช่นมือ เอสาวรีเคยทำหน้าที่แพทย์ประจำไร่ชา เคยผ่าตัดเล็กๆน้อยๆกับอาร์ม วันนี้การทำแผลให้คนอันเป็นที่รักยากเย็น และคนบาดเจ็บคงรู้ เพราะเขาบอกอ่อนโยน อย่ากลัว ผมไม่เจ็บ ถ้าลูกปืนแล่นทะลุเสียอีก จะดีกว่าฝังใน เอสาวรีบอกสั้นๆ เช่นกัน ถึงโน่นจะต้องผ่า นอเก้นขยับเสื้อที่ปลดออกเข้าที่ เขาใช้ปลายนิ้วแตะแก้มเธอเบาๆ คุณหน้าซีด หญิงสาวเงยขึ้นมอง หน้ารกเรื้อด้วยหนวดเครา แม้ดวงตายังวาววามเข้มแข็ง แต่สีหน้าเหน็ดเหนื่อยเสียเหลือเกิน นอเก้น เธอเป็นฝ่ายกุมมือใหญ่ สากกระด้างไว้ เราจะถูกไล่ตีต้อนอยู่เรื่อยไป เราจะเป็นฝ่ายรับอยู่ตลอดกาลไม่ได้ ถึงเราจะตีรุกบ้าง เราก็แค่ตีฉาบฉวยแล้วหนี เราจะบุก คนตัวสูงกว่า ก้มลงมองตาเธอแน่วแน่ เราจะรุกด้วยวิธีนี้ เธอใช้นิ้วอีกมือเคาะขมับ การเมือง รอยยิ้มของนอเก้นอ่อนโยน ผมเชื่อในสติปัญญาของคุณ ความย่อยยับของค่ายทหารคราวนี้ จะทำให้รัฐบาลต้องคิดหนัก เรารุกทางการเมืองได้ละ โสระยาจะเป็นคู่คิดของคุณ นอเก้นจับมือของหญิงสาวพับรวบกำไว้ ในอุ้งมือของคุณมีชีวิตหัวใจของผู้จ้ายคนหนึ่ง กับเผ่านาคาทั้งเผ่า รับไว้ เผ่านาคาจะมีแผ่นดินตนไว้กลบหน้าหรือไม่ อยู่ในมือคุณ คนพูดทำกิริยาเช่นขุนศึกผู้ทรงศักดิ์ สำแดงความเคารพต่อสตรีผู้ทรงอำนาจสูงสุดด้วยการก้มศีรษะนอบน้อม แตะริมฝีปากอุ่นจัดลงที่กำมือนั้น แล้วถอยไปก้าวหนึ่ง ดวงตาที่ทอดมองบอกความหมาย เธอเป็นผู้หญิงศักดิ์สิทธิ์ของเขา สรรพข้าวของถูกขนจากถ้ำมากองรวมที่ลาน วิทยุส่งข่าวสุดท้ายไปฐานใหญ่ กลับ จากนั้นเสาวิทยุถูกโค่นลง กองกำลังแยกสิ่งของ มัดรวมขึ้นหลัง และเอสวรีก็ไม่รอช้า ที่จะกระทำเช่นนั้นบ้าง นาเคนได้แต่มองไม่ห้ามปราม ผู้หญิงของนาคาต้องกระทำเช่นนั้น เขาช่วยเมื่อเธอยกของขึ้นหลัง กระชับสายรัดให้มั่น จะมากไปไหม ไม่ ผ้าห่มทุกผืนมีประโยชน์ เธอขนได้แค่ผ้าห่มที่จัดว่าเบาที่สุด พวกกองกำลัง นอกจากมีสัมภาระยังมีปืน ก่อนออกเดินทาง เธอต้องไปลาอายกับอาม หลุมศพจะเดียวดาย รากไม้จะโอบกอดไว้ กิ่งไม้โบกโบย กล่อมไกว หลับเถอะ แม่ดวงจังกร ดอกบัว เอสาวรีเพิ่งเข้าใจ น้ำตาย้อยย้อนลงอกเป็นฉันใด อีกไม่นาน หลุมจะราบเรียบ พันพฤกษ์จะงามไสว เธอคงระลึกถึงแผ่นดินตรงนี้ แผ่นดินที่ชายกลบหน้าอายกับอาม เช่นคนเผ่านาคา ระลึกถึงแผ่นดินที่เขาใช้กลบหน้าคนอันเป็นที่รัก โอ้ โศกไหม้หมองเหลือง มือหนักๆ แตะลงบนบ่า เธอเงยขึ้นมอง ดวงตาแห้ง เอาอายกับอาม เขาแตะมือตรงหัวใจ ติดไปในหัวใจ เอสวรีเอื้อมไปแตะก้อนหิน บอกอ่อนโยน ไปกันเตอะอาย อาม ไปอยู่บ้านใหม่กัน เธอลุกขึ้นแตะมือกับหัวใจ แล้วเดินเคียงคู่ไปกับคนตัวสูง โดยไม่หันกลับมามอง สักวันจะคืนมาที่นี่ จะไม่ทิ้งแผ่นดินตรงนี้ให้ใครครอง ขบวนคนเจ็บพร้อมกองกำลังคุ้มกันรุดหน้าไปก่อน การเดินทางคราวนี้ไม่รั้งรอหยุดยั้ง กองกำลังหลัง กองระวังหลัง แยกเป็นสอง คอยระวังให้กันและกัน ทางเดินเลือกใช้แนวลำธาร แม้จะยากเย็น หากแทบจะไม่ทิ้งร่องรอยให้จับได้ แรกๆ เอสาวรีซวนไปมา หากทุกครั้ง มือแข็งแรงคว้าไว้ ราวกับเขามีตาติดกับเธอกระนั้น เธอค่อยจับได้ การก้าวให้เร็ว ระหว่างเหยียบบนก้อนหิน จะทำให้ไม่ลื่นไถล น้ำหนักที่ถ่วงหลัง กลับทำให้ตั้งตัวมั่น เผ่านาคาก้าวยาวเร็วเพราะเหตุนี้ เธอก้มหน้าก้มตาดูก้อนหิน การไม่เปิดปากพูด สูดแต่ลมหายใจยาวลึก จะทำให้เหน็ดเหนื่อยน้อยลง จนมือใหญ่ เอื้อมมาจับต้นแขน บอกเหมือนบอกน้องน้อย พัก ขาที่เกร็งมาตลอด แข็งปวดร้าว คนพยุงประคองให้นั่ง บนก้อนหินริมธารใหญ่ กองกำลังส่วนของนอเก้น แม้จะพัก หากกระจายในจุดระวังภัย คนใช้แขนได้ข้างเดียว สะพายปืนกับบ่าข้างดี ก่อนก้มลงใช้มือ ช้อนน้ำในลำธาร เดินกลับมาดึงคอเสื้อ ด้านหลังหญิงสาวให้พองออก น้ำเย็น สองถึงสาม หยด ที่ไหลผ่านแนวกระดูกสันหลัง ทำให้ฉ่ำชื้น อย่าเพิ่งล้างหน้า ล้างมือ จะเป็นพาน หากชอบพอดคาสต์นี้ช่วยกดไลค์ และกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ ท่านที่กดแล้วขอบคุณมากนะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ